ต่อไปที่รออยู่นะครับเป็นเรื่องของคุณเอคุณเอมาพร้อมกับประสบการณ์ นะครับที่ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณสองปีที่ผ่านมามาติดตามฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับสวัสดีครับคุณเอ
เออสวัสดีครับ
ครับผมคุณเอขออภัยนะก่อนหน้านี้ นะฮะสัญญาณมันล่มไป เออคุณเอตอนนี้ฟัง
อ๋อครับ
The Shock จากที่ไหนอะครับ
สวนผักตลิ่งชันครับ
อยู่แถวๆตลิ่งชันฟังผ่านทางเน็ตหรือว่าฟังผ่านทางวิทยุ
วิทยุครับ
ถ้าวิทยุเนี่ยไม่ได้ฟังแน่นอนเพราะว่าสัญญาณหายไปเกือบเกือบชั่วโมงถูกต้องถูกต้องนะครับมันเป็นที่กองทัพไทยทางนู้นนะครับของทางทหารเขามันอาจจะมีการล่มไปบ้างตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วนะฮะ
มันเงียบไปครับ ครับผมกลับมาแล้วครับ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้นะครับที่บอกว่าไปเจอไปเจอมาที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อสองปีที่ผ่านมาเรื่องนี้เป็นยังไงฮะคุณคุณคุณเอ
คือผม ส่งคะแนนไปติดที่จันทบุรีผมไม่เอ่ยชื่อมหาลัยละกัน
คือคือส่งคะแนนเรียน
ครับผมแอดมิชชั่นนะครับ
อ่าไปติด อืมอืมอืม
ไปติดผมก็ไปเรียนแต่ว่าเรื่องเนี้ย มันจะเกิดตอนผมอยู่ปีสองผมย้ายออกมาอยู่หอนอก
อืม ครับ
คือเริ่มต้นนะพี่ผมไปห้องแฟนผมวันนั้นอะ
อือฮึ
แล้วก็มันดึกแล้วล่ะ
ครับ
แล้วผมนอนเล่นคอมอยู่ผมยังไม่หลับ
อืม
ในห้องมันจะในห้องอะจากแสงคอมมันต้องมีเงาแค่สองคนคือเงาผมกับแฟน
อืม ครับ
แต่ว่ามันมี อันนี้เริ่มเริ่มต้นเลยพี่ที่ผมเห็นนะคือมันเป็นเงาเงาประหลาดเงาหนึ่งอ่ะ
อืม อืม ครับ
มันค่อยๆยื่นออกมาจาก กำแพงอ่ะมันเป็นเงากำแพงตัดตรงอ่ะพี่ อ่ะฮะแต่มันมีเงาเนี่ย
อืม
ค่อยๆยื่นเข้ามาค่อมที่เงาแฟนผม
อืมเป็นเงาลักษณะเงาของคน
ครับเหมือน เหมือนคนยืนหันข้างอ่ะพี่
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็ค่อยๆก้มลงมาทับที่เงาแฟนผม
ครับ
แต่ผม ผมไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้ไงผมเห็นบ่อย
อืม อืม
อ่าผมก็เลย ปลุกแฟนผมบอกให้นอนดีๆ
ครับ
อ่าพอผมปลุกแฟนผมตื่นปุ๊บเงาก็หายไป
อืม อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็จะเห็นมาตลอดเลย
อืม
แต่ที่ผมไม่เอะใจคือ มัน ทางลงไปอ่ะทางลงไปหอผมอ่ะ มันจะมีป่ายาง อยู่ทางขวามือ
อืม ครับ
แล้วผมจะเห็นมีแบบ คนสองคนนะพี่
อืม
เป็นชุดขาวคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งจะค่อนข้างมอมแมมหน่อย
อืม
จะเดินอยู่ในป่ายางเนี่ยผมเห็นทุกวัน
อืม
แต่ผมไม่คิดอะไรผมคิดว่าเป็น
คนมากรีดยาง
คนมากรีดยางใช่
อืมอืมอืม
ผมก็เห็นทุกวันเห็นจนแบบ ผมไม่คิดอะไรแล้วล่ะ
อืม
แต่มีอยู่วันหนึ่งอะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ผมเจอเงาประหลาดเนี่ยนะ
อืม ครับ
คนที่ใส่ชุดขาวในป่ายางอะพี่
อืม
เออ เขาวิ่งออกมาจากป่ายางไงนะ
อืม
เขาวิ่งมาแบบมาหยุดอยู่ตรงขอบเนินเนี้ยพี่
ครับ
ผมเห็นชัดๆเลยเป็นแบบ ผู้หญิงอะหน้ารูปไข่อะ
เป็น อืม
แล้วแบบเขากรี๊ดใส่ผมเลยนะ
อืม
แบบผมขับรถขึ้นมานี่ตกใจเลยรถผมแทบล้มอะครับ
อืมอืม
แฟนผมก็ถามว่าเป็นอะไร
อืม
ผมก็แน่นอนเขาไม่เห็นแล้วล่ะถ้าเขาถามอย่างเงี้ย
อืม
ผมเห็นคนเดียว
ครับ
อ่า ผมก็ บอกไม่มีอะไร
อืม
ผมตัดสินใจขับรถขึ้นไปแล้วผมจะเจอผู้หญิงคนเนี้ยทุกวัน
อืมอืม ทุกวันคือใส่ชุดขาวแล้วก็เดินอยู่ในสวนยางในทุกวัน
ต้อง ไม่เดินแล้วพี่ทีนี้ออกมายืนรอผมเลย
อืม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 
เพราะว่าผมต้อง ผมรับจ็อบพิเศษเป็นเด็กเสิร์ฟ
ครับ
ผมต้องอยู่ปิดร้านแล้วผมกลับดึกไงครับ
อืม
ใช่ผมต้องขับรถกลับมาประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะพี่ผมต้องผ่านป่ายางเนี่ยทุกวัน
อืมอืม อืม
แต่ผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวที่เจอตอนแรก
ครับครับ
แล้วผมคิดว่ามีแค่ผู้หญิงคนเดียว
อืม
แล้วแต่มีอยู่วันหนึ่งอะครับผมเจอแบบ
อืม
น่าจะเป็นผู้ชายนะ
อืม
ตัวใหญ่มากอะพี่
ครับ
แต่เขาไม่มีหัว
อืม
เออเขายืนเขายืนแบบ ยืนนะจุดใกล้เคียงกับที่ผู้หญิงคนนี้ยืนอะตรงขอบเหมือนกันอะ
อืม อืม
แบบโหผมเห็นนะผมก็แทบช็อกแล้วครับ
อืม
แต่ ช็อกวันนั้นคือเขาเฟี้ยงอะไรตัดหน้ารถผมไม่รู้อ่ะพี่
เกลี้ยงอะไรฮะ
ผมก็ไม่สังเกตเห็นได้อ่ะ
อ่าอ่า
เห็นเหมือนเป็นก้อนอะไรสักอย่างมันเขาเฟี้ยงตัดหน้าผมไปเลยอ่ะ
อ่า
เออช็อตนั้นผมแบบ ตกใจจริงอ่ะผมร้องลั่นเลย
ครับ ครับ
ผมก็ร้องมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
แฟนผมก็ถามว่าเป็นอะไรเนี่ยเออ
อืม
ผม อะไรวะแบบโดนอยู่คนเดียวไงวันเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วผมก็จะเจอแบบนี้ซ้ำๆ
ครับ
ซ้ำๆทุกวัน
ครับ
แต่ที่แบบทำให้ผมแบบสะอึกหยุดกึกเลยนะ
อืม
คือมีลุงคนหนึ่งอะครับ
ครับ
เขา เป็นพ่อของ ป้าร้านขายข้าวแถวนั้น
อืม
วันนั้นผมไปนั่งกินข้าวแล้วเขาถามผมขึ้นมาว่าอยู่หอไหน
ครับ
อ่าผมก็บอกเขาไปว่าอยู่หอนี้หอนี้
อืมอืม
เขาพี่เชื่อไหมเขาถามผมอยู่คำหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมแทบหยุดกินข้าวอ่ะ
อืม
เขาถามผมว่า เจอไอ้หัวขาดไหม
อืมเอาเหรออ่า
ผมแบบ ผมแทบหยุดกินข้าวอ่ะพี่
ครับครับ
ผมหันไปมองหน้าลุงผมก็ยิ้มยิ้ม
อืม
อ่าผมยังไม่พูดอะไร
ครับ
ว่าผมคิดในใจเอ้ยเขารู้ได้ไงวะ
อืม
แล้วแบบ ที่ทำให้ผมง้างปากพูดได้เลยนะคือ
ครับ
แล้วไอ้ผมยาวอะเจอหรือเปล่าโอ้โหพี่
อืม
มันตรงน่ะสองคนน่ะ
ครับครับ
ผมแบบผมก็ถามลุงว่ามีอะไรเหรอครับ
อืม
ลุงก็บอกว่าตรงนั้นน่ะแต่ก่อนเดิมทีมัน มันเป็นป่ารกหมดเลยแล้วมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งผมจำรายละเอียดไม่ได้ว่าเป็นต้นอะไร
อืม
เขาบอกว่า คนน่ะชอบมาปล่อยของ ปล่อยของไว้ที่ต้นไม้ต้นเนี้ย
อืม ครับ
หรือไม่บางทีก็เอาพวกตุ๊กตาที่หัวขาดมั่งแบบอะไรมั่ง
อืม อืม
มาทิ้ง
อืม
หนักๆก็จะมีแบบมาฆ่าฆ่ากันแล้วเอาศพมาทิ้งก็มี
ครับครับ
ครับโอ้โหผมขนหัวตั้งเลยพี่เชื่อไหม
อืมอืมอืม
แล้วแบบ ผมก็ยังเจออยู่เรื่อยๆนะเจอแบบจนมันเป็นความเคยชินน่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ผมก็ไม่เคยบอกแฟนผมนะ
คือไม่เคยเล่าให้แฟนฟังว่าเราเจอ
เพราะเพราะแฟนผมกลัวมากเรื่องพวกเนี้ย
อืมอืมอืม ครับ
ผมก็ไม่เคยเล่าผมก็เจออยู่คนเดียวนะครับ
อืมเจอนานไหมฮะเป็นอยู่งั้นนานไหม
ก็จนผมตัดสินใจย้ายขึ้นมาอยู่หอข้างบนนะครับ
อืมกินนานไหมล่ะฮะ
คือพอย้ายขึ้นมาอยู่ข้าง
นานไหม
ก็ รวมปีนะพี่
เป็นปีเหมือนกันเนาะคือเจออย่างนี้บ่อยบ่อยในที่นี้คือเจอทุกวันหรือยังไง
ครับ ดึกๆอ่ะทุกวันที่ผมออกมาถ้าผมออกมาดึกผมจะเจอทันทีเลย
อืม ครับครับเออ
แต่ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะพี่ออกมายืนแบบ
อืม ฮะ
บางทีผมขับกลับมาจากร้านอาหารอ่ะ
อืมอืม
ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี้ย
ครับ
ผมเลี้ยวรถลงไปปุ๊บผมเห็นเลย
อืมอืม
แบบเอาอีกแล้ว
ครับ เออ อ๋ออ๋อตรงนั้นคือเป็นที่ปล่อยของเป็นที่อะไรพวกนี้แสดงว่าคนอื่นก็ต้องเคยเจอสิไม่งั้นลุงจะทักได้ยังไงใช่ไหม
คือแบบ เพราะลุงคนนี้เขาเป็นคนพื้นที่อะครับ
อืม
แล้วเขาเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนแล้วแบบ
ครับ
คนเก่าแก่พี่
อ่าไม่หมายถึงว่านอกจากลุงแล้วเนี่ยก็ต้องมีคนอื่นเคยเจอไงแค่ลุงเจอคนเดียวลุงก็คงจะไม่มาถามหรอกเพราะอย่าลืมว่าตึกตึกหนึ่งเนี่ยมันคนอยู่กันเยอะขนาดไหนถูกไหมอาจจะมีคนอื่น
เพราะ มันไม่ใช่ตึกมันไม่ใช่ตึกอะครับพี่
อืม
มันเป็นหอพักห้องแถวอะครับ
อ่า
ใช่แต่มันจะมี
อืม
มันไม่ได้เป็นสองชั้นแบบเป็นบ้านสองชั้นนะครับ
ฮะ ฮะฮะ
มันจะเป็นห้องแถวแบบเนินเขาอะพี่มันเป็นเนินเขาลงไป
อืมอืม ก็อาจจะมีคนอื่นเคยเจอแหละ
นะฮะ
จะถึงถามอืม
ใช่แต่ แต่ไม่มีใครพูดไงแกทักผมแกทักผมผมเลยแบบลุงรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมอืม ครับ อืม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 
ครับ
นะฮะเออเขาแต่ว่าพอย้ายที่ใหม่ปุ๊บก็ก็ไม่เจอ
ก็มันขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับผมไม่ต้องผ่านทางนั้นแล้ว
อ่า ฮะ อืมคือตรงอื่นไม่เจอแต่ถ้าเกิดว่าไปที่จุดนั้นเนี่ยเราจะเจอ
ใช่
เออเหมือนกับว่าเราจูนกับเขาติดละมั้ง
แล้วแบบผมต้องบอกก่อนว่า ผมมีผมจูนติดง่ายมากผมมีเซนส์
อืม อืมอืมครับ
อ่า
อืม
แล้วอย่างบางทีครับผมขับรถกลับจากริมทะเลอะพี่
อืม
ต้องแบบผมเห็นคนวิ่งตามผมนะ
อืม
เออผมอ่านไปอย่างเงี้ยโอ้โห ผมบิดรถหนีแทบไม่ทันพี่
อืมเห็นอะไรอ่ะ
มีแต่ขา
อ๋อมีแต่ขาอย่างเดียว
ครับมีแต่ท่อนล่างวิ่งไล่ผมอ่ะ
เออ ครับครับเอออันนี้มันก็ต้องแล้วแต่คนนะฮะว่าบางคนก็ก็มีเซนส์บางคนไม่มีเซนส์มันมันแตกต่างกันไปอยู่ที่ว่าการจูนติดหรือว่าเซนส์ของเราเนี่ยมันแรงมากน้อยขนาดไหนเนาะ
ครับ
เอออ่ะโอเคได้ครับคุณเอนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณเอ
ครับผม
โอเคคุณเอขอบคุณมากๆครับสวัสดี
ครับผม